โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี เซิร์ฟเวอร์ Namthipz นะ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Namthipz นี้นะครับ อันนี้เป็นรูปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นตั๋วสุ่มของนะครับ ในราคา ห้าสิบบาท มาพร้อมกับกระเป๋านะ อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีมีดสามร้อยนะครับ เป็นสนับแดงนะครับ แดงเขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะเป็น วี ไอ พี สิบห้า นะครับ ถัดมาจะเป็นบัตรแลกตัวที่เป็นแถมนะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ถัดมาอีกนะครับ จะเป็นเซต เอส เอส อาร์ นะครับ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับบัตรสั่งทำตัวละครนะครับ ทุกคนก็น่าจะเอาไว้สั่งทำตัวละครอ่ะเนาะ ห้าร้อย บาทก็เติมโปรโมชั่นได้สั่งทำตัวละครด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นไอเทมในตู้ใหม่นะครับ ทุกคนก็จะมีตั้งแต่ เอส สอง เอส สาม เอส แล้วก็ เอส อาร์ นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ในคลิปนี้ก็สุ่มเหมือนกัน แล้วก็ได้ เอส อาร์ ออกมาด้วยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอดูในคลิปนะ แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นออนไลน์รับของนะครับจะมีตั้งแต่รับของรายวันนะครับ ก็รายวันก็น่าจะ on หนึ่งชั่วโมงแล้วได้รับนะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรายชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็สำหรับสายฟรีเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ก็มา on ทิ้งไว้นะครับ ไปฟาร์มไป on ทิ้งไว้อะไรประมาณนี้แหละทุกคนนะ มีหลายอย่างนะครับ ทุกคนก็ลองกันมาได้สำหรับเซิร์ฟ Namthipz นะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นกิจกรรมตามคนทำคลิปนั่นเองนะครับ ใครที่ตามผมมานะครับ จะได้ วี สิบสี่ นะครับ ทุกคนมาพร้อมกับตัวละครโปรโมชั่นเก่ากาชา on อีกสิบลูกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ วี พี เนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากว่าของเติมนะครับ ได้ วี พี สิบสี่ ของเติม วี พี สิบห้า เนาะ
มีมีอันเดียวกูมีอันเดียวจริง
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้งกมีอันเดียวจริง
มา กงล่อ
เอามีกูไปก็ได้แค่กูยอมตายได้
ไอ้เหี้ยทำไมหมุนนืดจังวะไอ้สัตว์ยังนืดอ่ะ
บนหอคอย
ไอ้โจมากูมาได้โจมา
ขึ้นช้าด้วยเฮ้ยเหี้ยเหมือนบั๊กเลย
เก็บเก็บเงินเลย
ได้ดามาหนึ่งนะครับ
ขอบ้างกูไม่ได้เลย
ไอ้บนหอคอยไม่ยิงกัน
อมหาเลยฟัง
ไปกันต่อ
ยี่ทบีเก็บเงินเลยนะเมือง
อ๋อ
นี่เก็บอร่อยเลยอ่ะ
ต้องรอมันไอ้นี่ก่อน
ทำไมมึงวิ่งไวจังอะ
โหล เอา
โอ้ยดาไม่มาเลยได้แต่ สาม เอส ไปกันต่อโอ้เหนื่อยอีกแล้ว
ฮัลโหลพี่หาขอซื้อมีดหนึ่งเล่มดิใครมีขายมั้งครับ
เอ๊ะจุดแล้ว
เยี่ยมวิทย์เยี่ยมวิทย์
สุดสุด
โหลพี่ทีนพี่ทีน
โอ้ย
เออาหนึ่งเซต
เซิร์ฟนี่
สามเอสหนึ่งเซตหาอะไรมี
ไม่หยุดเลยอุ้ยอะไรอ่ะ
โหลใครชื่อทีนอะโหล
มีตัวหรือหัว เอส อาร์ หาได้สามเอส มีตัวหรือหัว เอส อาร์ ได้สามเอส
ไอทีมไอทีมไม่เตะแล้วก็
ไอทีมไม่ไอทีมหน้าบูด
เออไอทีมเหี้ยอะไรวะ
เออไปยิงกันใหม่เว้ยเราเก็บอยู่
ไอ้แท็กไปพัก
เอามีสามเอสสามเอสหาแรงหวยตาไหนอะมาเดมาเดมาเดอยู่ไหนอะ
เอสอาหาแล้วหัวตกหมด
มาเดสามเอสหาแรงหวยอามาเลย
ไปทุเรศเธออย่าทุเรศ
มาเลย
แล้วมึงยิงกูทำไมไม่อาเทพกูจะเก็บของ
เต็ม
หาเธออะไรเพื่อนไม่ได้ยินเป๋าอ่ะเป๋าอ่ะเป๋าอ่ะ
เอสอาร์มาสี่กระบอกเฮ้ยดวงโคตรดีอ่ะพอละเคียดวงดีจัดเลย
กูยิงกูไม่ตาย
เอสอาร์สี่กระบอก
มีตัวเอสอาร์
ถามไปครบเซตแล้วเสร็จเอตาไอ้นิวแตก
โคตรดังอ่ะมันจะไปเดิมพันก็ได้
เอาไอ้เหี้ย
เปิดเอสอาร์หาแล้วหัว
วัยรุ่นเดิมพัน
หาตี้ครับหาตี้
ใครแตก
หาตี้ครับยี่แปดแถวแรกหาตี้
ไอ้มิวเพื่อนมึงตายได้ไงอ่ะ
นี่ถามแรกของเขา
ใครแตก
ตัวเอสอาร์แรกหัว
ได้หัวสามเมตรต่อ
มีเอสเอ้มีมีสามเอสครบเซตแล้วเสร็จเอตาครับสามเอสครบเซตแล้วเสร็จเอตา
จะวัดหมัดก็มาดิ
ไม่ได้ของเด็ก
มาเลยฮะ
มีไหน
เปิดเอสอาร์
เกมแล้วของเด็กใครเก็บไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอะอะไรวะ
โลหาตี้หาตี้
ป่วยหมอเป็นคนป่วยเลยวะ
ผมอยากดูด้วยไปดิจำทิศเป็นไหมพี่ผมอยากดูด้วย
ไอ้โกโจตีมาดิ
ผมชอบไป
เข้าเกมใหม่นะครับเขตจะเข้าเกม
โกโจตีมาดิโกโจ
ผมอยาก
พี่ทักทักมายังอ่ะ
ทักแล้วทัก
โกโจ
ไหนอ่ะ
อยากดูด้วยพี่ชาย
แล้ว
โกโจ
เฟซเฟซ
เสียงมันแอคจังวะ
ตีมาดิยี่เก้าสอง
ที่โพสท้ายเซน
หัวตี้ไอ้นก
อะไรนะ
สามวิห้า
เจที่โพสท้ายเซนอ่ะ
ฮัลโหลกูเล่นเนี่ย
โพสไหนอ่ะ
เฮ้ยกูเล่นเนี่ยไม่ต้องโพสไหน
เฮ้ยยี่สิบเก้าสุดท้ายตีมาดิเฮ้ยใครหัวตีโกโจ
อยากดูด้วยอ่ะพี่
เออกูให้ใครหัวตีก่อนไหนใครเล่นอ่ะ
ใครเล่นวะเฮ้ยมึงจัดกันรุ่นใหญ่เขาหน่อยนี่ไอ้เหี้ย
ไหนคนไหนโพส
โกโจใครเป็นหัวตีบอกมันตี
กูเล่นกูเล่นฮัลโหล
ไอ้
ไอ้มาคนไหนเล่นไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยตัวเหลืองเนี่ย
ใครอะ
อะไรวะ
ตัวเหลือง
มาดิเป็นหัวตี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
แม่งคลิปที่กูได้หนีส้นตีนนะนะ
มาดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ป่วย
ส้นตีน
สามสามสามวิห้าร้อย
ไม่แบบ รู้สึกแบบยิงไม่ค่อยได้เลยวะทุกคน
ทักไป
ทักมาวัชรพลใครก็ได้ตอนเนี้ย
วัชรพลขยะสี
เล่นเซตอะไรอ่ะ
มาเล่น
เล่นไม่ไม่ไม่ได้เล่นเซต
เซตเดียวแล้วกันนะมีเซตเดียวด้วย
เล่นเซตอะไรตัวอะไรล่ะ
ก็เล่นเซตกากเนี่ย
โกโจ
จัดรุ่นใหญ่เลย
ตีมาดิเอ้า
ตีไม่ได้ตีไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
โกโจ
เป็นอะไรวะไอ้บันไดตรงเนี้ย
ตะกี้ทำไมมีใครช่วยเพื่อน
ก็บอกตีมาดิ
เพื่อนกดที่มันเป็น
ทะเลาะอะไรกัน
แปดแถวแรกเนี่ยมึงบอก
บอดไอ้บอด
กูบอกมันแล้วเพื่อน
ก็ใครเป็นหัวตี้ได้ไหว
ฮัลโหล
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ยี่แปดแถวแรกบอก
ไปเล่นในหน้าเล่นในหน้า
ฮัลโหล
ยี่แปดแถวแรก
เล่นในหน้าได้ไหมเดี๋ยวกูตี
ตีมาดิ
ยี่แปดแถวแรกเอาใครเป็นโอ้โหใครไม่ตีมาละ
เปิดเอสอาร์หาแล้วหัว
ฮัลโหลกูทักไปแล้ว
แม่กำลังหาอยู่ไอ้สัตว์
ผมไม่ต้องต่อยกูจะตาย
เฮ้ยยี่แปดแถวแรกตีหน่อยเอา
จะยิงใครตายไหมเนี่ยโปรใหม่มาของแบบคนเติมเยอะนะถ้าถ้าเซ็ตเยอะขนาดเนี้ย
กูกดทักละกูกดทักละ
โจ๊กเกอร์เพื่อนเฮ้ย
สรุปเอาไงว่ามันพูดเหี้ยอะไรวะแม่งจะยิงก็ไม่ยิงไม่ได้มึงจะต้องตีมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โจ๊กเกอร์ตีโจ๊กเกอร์ตีมาดีโจ๊กเกอร์
ที่มาครับเดี๋ยวผมเข้าไปหาที่น้ำทิพย์เดี๋ยวผมเข้าไปหา
ไม่ไม่เข้ามาก็ไม่ได้ดูหรอกหนูกูให้แอด
โจ๊กเกอร์ตีมาดิโจ๊กเกอร์
เข้าไปด้วยโหลเข้าไปด้วย
เฮ้ยมึงตีกูมาดิตีกูมา
เออาร์เออาร์
กูหมดเลยกูแตกหมดเลย
ตึงเปีย
แชร์จอแชร์จอเล่นกันสองคนใช่ปะโหล
ตึงเหมือนหนังยาง
หนังยางพ่อมึง
เอาพ่อมึงอ่ะ
มึงปากดียังวะฮะ
ด่าหาพ่อมึงอ่ะ
ด่ามึงกูไม่ได้ด่ามึงกูด่าพ่อมึง
พ่อมึงอ่ะ
มามามาพร้อมขึ้นยังโหล ตี้โหลตี้
วันนี้เจอแต่อะไรวะเนี่ย
เพื่อนวันนี้เพื่อนกูแตกสองเซตแล้วเฮียลงมาไม่ถึงสิบนาทีน่ะ
กดบานเลย
ใจเย็นนี่ทำไมกูเซตนึงนี่เดี๋ยวกูช่วยเอาจริงเว้ยมึงให้กูเซตนึง
โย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 ฟิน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 นกฟินไหมนก
พร้อมยัง one two call
เอ้ยมันอยู่ด่านฟ้ามึงจะมายิงไก่ทำไมอ่ะมันอยู่ด่านฟ้านั่นน่ะโอ้แม่งยิงแม่งแต่ไก่ไอ้เหี้ยมันเป็นที่อะไรเซ็ตใหญ่ยิงพ่อมันกะหรี่เหรอ
อะไรวะ
หลังเพื่อนหลัง
เฮ้ยมันร้องอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูมาคนเดียวกูเล่นคนเดียวโอ้ไก่เหี้ยอะไรกูโอ้ ป่วยเอ้ย
ฟิวฟิวมาเร็ว
ปิดห้องให้ไม่ทันหรอก
มันมีมันมีตัวยิงตรงหน้าประตูเนี่ย
ป่วยตีก็ไม่มี
ฟินฟิน
ลำบากลำบน
ฮัลโหลเพื่อนกูขอสอบถามหน่อยตอนนี้เอเจดาเหลือเป็นเท่าไหร่วะ
ไอ้ทุเรศอ่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ไอ้เหี้ย
ใช่
ทำไมมาทำไมมันกดตัวไปว่าโปรเปลี่ยนไม่ถึงวันสองวันเลย
รอเลย
รออะไรพ่อมึงอะสภาพยัง
พ่อ
อยู่เลย
พ่อมึง
ทำเป็นบอกเขากด
โอ้
มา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 
เหี้ย
ไอ้กูรู้แล้วไอ้ยูไอ้ยูกับสองเอ็กนี่หว่าตัวสีส้ม
ไอ้เหี้ยส้มทั้งส้มทุกคนไอ้เหี้ย
ไปหมด
ไปเด็ไปเด็
เออรู้ดีไปหมด
เข้าไปเด็เข้าไปเด็เข้าไปเด็
ไม่พูดถึงกูพ่อ
เข้าไปเด็
มามาพร้อมยังพร้อมยัง
ไอ้เหี้ยมึนจัด
ชนะกูตกเฮ้ย
ใส่สุดอะใส่หมด
ตกที่ลงมาช่วยโดน
ไม่ได้ฟังอยู่
พวกเหี้ยได้เปิด
ไม่มีใครกล้าเล่นเลยพวกพวกพวกนิวไปไหนอ่ะ
โอ้ยนิว
นิวรอโดดไม่นิวรอโรยนิวรอโรยนิวรอโรยเว้ยมันโรยแล้วเนี่ยมันจะโรยแล้วเนี่ยเพื่อนนิวเนี่ยมันจะโรยแล้วมันจะโรยแล้วมันอยู่ดาดฟ้าแล้วเต็มแล้วไม่เล่นลำเราเก็บดีกว่า
ปล่อย
ฟินฟินฟิน
ตายเลย
เชล
ฟินฟิน
วิ่งอยู่ได้ละกลัวมาดิ
หาเต้หาเต้หาเต้
กูก็ได้ทั้งวัน
เข้ามาแล้วกูเดียวคนนี้หาตี
กูเข้ามาแล้วกูเตะ
ไม่ดับไปแล้วหนึ่ง
หาตี้หาตี้
เดี๋ยวตี้ไปดิที่ห้องตี้อ่ะ
เลขอะไรเจ็ดอะไร
เก้า
เจ็ดอะไร
มาชนดิ มาชนดิ
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเลขอะไรมึงก็พูดดิ
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบพ่อมีคุณลูนามิ
พ่อไงเหี้ยนิวไอ้สัตว์
พี่กูไอ้สัตว์จะเลื้อน
ฟินฟินว่า
แม่น้องออนิว
แม่น้องออนิว
เว้ยแล้วจะหนี
เออถือยาเราวิ่งเก็บของดีกว่า
วัดมันก็ไม่ได้นะมันมีเยอะ
อุ้ยมึงยิงยิงกูเจ็บมึงยิงแต่กูอะไรมึงอ่ะ
กูพยายามเมมแล้วนะเว้ย
ตีเรา
เย้ เย้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดรวมตัวด่านฟ้าที่เรารวมตัวด่านฟ้าเร็วๆเลย
เอาเรื่อง
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปแล้วนะสามสอง
สองหนึ่ง
เหยินเหยินเหยิน
ออกเดินทาง
ไอ้เหยิน ไอ้เหยินไอ้เหยินโกโจ
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
มันจะโรยข้างหลังมันจะโรยข้างหลังมันจะโรยหน้าหลังเลยมันจะโรยหน้าหลังเลยตีพวก
มันสนุกกันจังวะพวก
ไอ้เหี้ยโกโจเอาฟันเจาะหัวนะ
ฟินฟิน
ไอ้โกโจเอาฟันเจาะหัวตายด้วย
มึงอยู่
ไปโดนหมัดกูไปดิ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยจูกิ้วจูกิ้วยิงให้หน่อย
กระโดดโค้ดลาย
โอ้ได้ยิงแต่ตัวไก่เนี่ย ไม่ได้นัวเลย
เดี๋ยวไม่มีใคร
โอ้ไม่มีที่
มามา
เอาไอ้ห้าศูนย์ก่อนห้าศูนย์ตัวโง่เลยห้าศูนย์
ยิงไงวะเนี่ย
ไอ้ศูนย์ห้าห้าศูนย์พ่อ
เฮ้ย บางกูไอ้สัตว์
พี พี ซี เนี่ยตัวควาย
โอ้
มันเหมือนเนี่ยมึงเห็นบอทเล่นเกมป่ะประมาณนั้นเลย
เออสองสองเอ็มเอ
ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยเพื่อนมึงเอามันใส่แน่
เกมพ่อมึงไง
พ่อมึงหนึ่งหนึ่งป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 มามามาดิมาดิอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มาดิศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
มาดิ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 
มาดิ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 
มาดิมาดิมาดิอยู่ไหนอ่ะ
มึงยังไม่ลงเลย
มาดิมาดิมาดิอยู่ไหนอ่ะอ่ะเออไอ้เหี้ย ตัวโง่ตัวฟรีเลยลูกกะลีหีหมาไอ้สัส
มีไม่มีของเล่นเลย
มีมีมามีกูมี
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มีอะไรป่ะกูมีแต่กูไม่เล่นมีทุกอย่าง
ของมึง
มีแม่มึงด้วยกูมีแม่มึงด้วย
บอกเลยว่ากูมี
กูมีแม่มึงด้วยกูมีแม่
มาหอคอยมา
เสียงจะฟอร์มไม่ได้ทำควยอะไรกูถามหน่อยดิ
เฮ้ยหอคอยหอคอยหอคอย
กูมีเด็กทำไมอ่ะอิจฉากูเหรอ
ใจเย็น
อิจฉากูไหมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เอออิจฉากูไหมอ่ะอิจฉากูเหรอหน้าหีที่อะไร
ฟอร์มฟอร์ม
ปิดไมค์ไว้พี่ปิดไมค์ไว้
ไอ้
ไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ฟอร์มไฟเอ็ม ลูกกะหรี่ฟอร์มไฟเอ็มดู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 มันด่ามันไฟเอ็มเลย เสียงมึงอยู่เหมือนอยู่ในโอ่งเลยเหี้ย
เหมือนอยู่ในโอ่งเลย
เออเหี้ยฟอร์มไฟเอ็มหาพ่อต่อยไฟเอ็มกูป่ะ
มามามา
มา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 
มันอยู่นี่มันอยู่มันอยู่ล่างตึกเนี่ย
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอต่อยด้วยขอต่อยด้วยบ้าว่างว่าง
เออบ้าต่อยเดิมพันบ้า
ขอต่อยด้วยบ้าสองสองบ้าสองสองบ้า
มาเด้มาเด้มาเด้
ไอ้เหี้ยมันจะไม่เป็นวัยรุ่น
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดิมพันอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพันเบ้า
แต่วันนี้กูเจออะไรวะเนี่ย
จะตายจะตายเหี้ยตกล่างไม่กล้า
ฮัลโหลไอ้เหี้ย
โจรนี้ทุเรศ
ไอ้เหี้ยหมา
มึงอะโจรหนึ่งหนึ่งเอสอาร์เอสอาร์ไหมเอามา
ไอ้โหลโหลช่วยเพื่อนกูดิช่วยเพื่อนกูดิ
ป้าชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งช่วยเพื่อนกูดิ
เบอร์เบอร์ไหนอ่ะ
มึงตีกูเนี่ยเบอร์ไหนอะไรอะมึงมึงตีกูสิ
เนี่ย
มาร์คมาร์คมาร์ค
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไอ้นิวกูบวกหอคอยอยู่สี่ห้าตัวเลย
ไอ้โกโจ
มึงกดตีเบอร์สองดิเพื่อน
ฮัลโหลไอ้มิ้น
ไอ้นุ๊กมึงกดตีเบอร์สองไอ้นุ๊ก
มันดันมาหมดเลย
แม่งมัน
ไอ้นุ๊กกดตีเบอร์สองไอ้นุ๊กไอ้นุ๊กกดตีเบอร์เบอร์สองด้วยนุ๊ก
ไปเจอแบบ
ดักนี้ดิดักนี้
แต่ละองค์
เบอร์ไหนนะ
เบอร์สอง
ใครอ่ะ
เออมึงกดตีเลย
เบอร์สองเหรอ
เออ
เร็ว
สามสี่ทีอะไร
แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
โอเคกูมีปาร์ตี้ไปลุย
ยิงก็ได้ยิงก็ได้ยิงก็ได้เออตก
แตกไอ้นั่นแตก
ไอ้ศูนย์ห้าวิ่งเป็นลิงเลยเหี้ยกระโดดอย่างเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
โอ้ห่วยเอาดิเอาสักทีดิมาดิ
เจอกันที่เดิมโหเจอกันที่เดิม
เจอกันที่เดิมที่นัดคอย
เย็ดแม่โอ้เยอะ
เจอกันที่เดิมเจอกันที่เดิมไอเด็กอ้วนเจอกันที่เดิมนะไอเด็กอ้วน
โอ้หนีกู
เจอกันที่เดิม
ฮัลโหลอีมิ้นมึงเล่นป่ะวะอีดอก
ฟิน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 
เหี้ย
ศูนย์ห้ามึงอย่ายิงกู
ป้าพ่อไม่มีตังค์
ไอศูนย์ห้ามึงอย่ายิงกูดิเพื่อน
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าตาย
ไม่ไม่
เสียเวลากูใช่ไหมส้นตีนมิ้น
ไอ้ศูนย์ห้าจะตายไอ้ศูนย์ห้าจะตาย
เดี๋ยวมันอัดมาหลอกแอคเฟซกูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้ศูนย์ห้าจะตาย
ไปดิเฮ้ย
มามา
อยากดู
ตายไอ้สัตว์ของกูของกูเฮ้ย
โหลช่วยกูด้วย
เล่นนะไอ้เหี้ยใคร
ฮัลโหลศูนย์ห้าจะตาย
เจอโจรอีกแล้ว
เล่นไหม
กูสายิงได้นะเว้ย
น่าจะตายเหลืองหลังเลย
ไปไม่เก็บได้วะ
ฮัลโหล
เว้ยไม่ได้ตีกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
กูรอมึงคนเดียวเลยเนี่ยอะ
ไปดิเฮ้ย
ทุกคนไม่หาแล้วไม่กล้า
ทุกคนดูเอาด้วยวันนี้
ไปดิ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 หนึ่งเลย
ไอ้เหี้ยคือคลิปนี้มันอาจจะแบบไม่ไม่เท่าไหร่นะ
เล่นไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ดูเนี่ยวัยรุ่น FiveM ทะเลาะกันนะทุกคน <laughs> เดิมพัน FiveM อะไรก็เว้ยรอนานแล้วเนี่ยมีใครมาไหมนานแล้วนะเกินไปแล้วนะสี่ห้านาทีเออมาสักทีมาสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันออกมาเป็นรวบมัน <laughs> มันเห็นกู เหี้ย มีเซตนี้ไหมอยากเล่นเซตนี้ เปลี่ยนให้ก็ได้ มา วัดกันเลย ที่นี่แดกเหี้ยอะไรเข้าไปวะนะ โอ้ โอ้ข่วยไอ้เหี้ย ข่วยมันจะตายอยู่แล้วนะเว้ย เอาดิ โอ้ย โอ้ ป่วยพอวัดสุดก็ไม่โดนหัว มันจะยิงได้บ้างเปล่าวะ มาดิ โรลันจัด ไอ้กูเอามันเยอะอยู่นะเว้ยเอาจริงๆกูใส่มันเยอะเหมือนกันนะ เฮีย มาดิ มากูนิ่งๆแล้วมา ข่วย ไอ้เหี้ยที่ขนาดผมยิงไม่โดนหัวเนี่ย เว้ย โลกูว่าละไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิ มาวัดเลย มาดิ เว้ย มาดิสัตว์ เฮ้ยมันไม่วัดวะ มาดิ วัดดิ โอ้ กูเหลือจะเชื่อ มาเดี๋ยวมา ไอ้ ที่กูวัดมันเจ็บมากเลยนะเว้ย มันเป็นอะไรวะ เอาดิ มาดิ ไม่วัดเลยวะ โอ้ ไอ้เย้ยมึง สักทีเดียวว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย
Fuck that what they doing, keep on.